รรมฐานเนี่ยมันเรื่องกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมและวิบากกรรม วิบากกรรมเป็นกรรมของกู แล้วมาเป็นกรรมฐานในปัจจุบัน เรามาจากไหนไม่รู้ ตอนนี้เรามาเป็นกูแล้ว กูมาเป็นลูกคนกูเป็นคนแล้วกูก็มามีมาเป็นกูดีอย่างนั้นกูดีอย่างนี้ตามภาษากู นั้นมากรรมฐานเนี่ยมาเรื่องสติสัมปชัญญะและเป็นตัวกรรมฐานเรื่องตัวกูของกูเนี่ย จึงจะมารู้ธรรมะคือตัวกรรมฐานไม่ใช่เรียนรู้กรรมฐานให้เกิดตัวกูของกูเรียนรู้กรรมฐานที่เป็นตัวรู้อย่ารู้กรรมฐานแบบกูรู้ธรรมะกรรมฐานมันคนละธรรมะเวลาปฏิบัตินะ นี่เราวิตกวิจารณ์ในข้อธรรมเวลาเราปฏิบัติเพราะเป็นตัวกรรมฐาน ไอ้กรรมฐานเนี่ยเป็นตัวสติสัมปชัญญะและสติสัมปชัญญะเป็นตัวกรรมฐานคือรูปนามขันธ์ห้าหรือสติปัฏฐานสี่คือตัวกรรม ไอ้ตัวกรรมเนี่ยเป็นกรรมของเราก็กรรมฐานกรรมของเราเป็นกรรมฐานของกรรมคือธรรมะ ธรรมะเกิดที่กรรมฐานคือที่กรรมกูนี่เอง นั้นตัวกูของกูมันมีอยู่แล้วคือตัวจิตจำคิดรู้สึกตัวกูของกูตัวธรรมะก็เป็นตัวรู้รู้ในตัวกูของกูมันจะเกิดกรรมฐานขึ้นเขาเรียกว่าศึกษากรรมฐานที่เป็นสมถะ ไอ้สมถะเนี่ยคือความสงบของจิต ไอ้จิตสงบมันรู้รู้แล้วสงบ ไอ้คำว่ารู้แล้วสงบเนี่ยมันเรื่องสติสมาธิอินทรีย์ เป็นตัวกรรมฐานเขา นั้นสติสมาธิอินทรีย์จะเป็นตัวสภาวธรรม มันจะเป็นสติสมาธิอินทรีย์ได้มันจะมาจากทานและศีลกุศลจิตจิตจะเป็นกุศลก่อน ไอ้ตัวกุศลจิตตัวกรรมฐานเนี่ยเขาเรียกสติสมาธิอินทรีย์ สติสมาธิอินทรีย์มันเป็นกุศลไม่เป็นตัวกรรมฐานไอ้ตัวกรรมฐานเนี่ยเขาเรียกตัวกุศลจิต กุศลจิตของตัวกรรมฐานเนี่ยมันตัวบุญภายในตัวสังขารธรรมเป็นตัวธรรมภายในมันจะไม่ตัวกูของกูมันเป็นตัวธรรมะตัวกรรมฐาน ดังนั้นกรรมฐานไม่ใช่ตัวกูของกู กรรมฐานเนี่ยมันเกิดจากธรรมชาติของการรู้ตัวกูของกูแล้วมันจะเกิดธรรมชาติธรรมขึ้นภายในตัวกูของกูและกุศลจิต ไอ้กุศลจิตตัวนี้เรียกตัวทานตัวศีลที่เป็นตัวกุศลจิตมันมารวมเป็นธรรมภายใน ไอ้ธรรมภายในมันจะทำภายนอกไอ้ธรรมภายนอกเป็นตัวกูของกูรักษาศีลให้ทานรักษาให้ศีลเจริญภาวนา ธรรมะเนี่ยมันจะทานตัวศีลแล้วธรรมะก็จะเป็นธรรมะก็คือสติสระเป็นตัวรู้ธาตุรู้แล้วเราก็รู้ธรรมะว่าเรามีทานมีศีลแล้วก็ปฏิบัติธรรมเราก็รู้ธรรมะ ธรรมะ ต้องศึกษาให้เป็นถ้าไม่เป็นจะเป็นทิฏฐิวิบัติมันไปหลงตัวกูของกูเขา ฉะนั้นธรรมะเนี่ยมันเรื่องรู้รู้อะไรรู้กูรู้กูคำว่ารู้กูมันจะเข้าใจดีชั่วดีชั่วแล้วก็เป็นกลางกลางนี่ก็รู้ธรรมสัจจะ เราต้องรู้ธรรมสัจจะของกรรมฐานถ้าไม่ใช่กรรมฐานแบบธรรมสัจจะธรรมะผิดทางเลยยังไงก็ผิด มันผิดเองที่กูเนี่ยไม่รู้กรรมฐานที่มันเป็นจริงพอไปรู้กรรมฐานที่เป็นกรรมฐานที่แบบเขาเขียนเขาเล่าเขาดูเขาว่า ธรรมะคือข้อธรรม ข้อธรรมพระพุทธเจ้าตรัสแล้วเนี่ยเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วจึงมีสังคายนาขึ้นไอ้สังคายนาเกิดจากเถราจารย์ที่เป็นอรรถกถาจารย์ฎีกาจารย์ที่เป็นพระคารตนาจารย์เขียนข้อธรรมขึ้นมา ข้อธรรมจึงเป็นลักษณะธรรมวิภาคหรือธรรมวิจารณ์ ธรรมวิภาคต่อวิจารณ์มาจากพระเถราจารย์ที่ท่านทำสังคายนาแล้วร้อยแก้วได้กองมาเป็นข้อธรรมที่เรามีและมีคำว่าอธิบายกับพระธรรมวิภาค อธิบายว่าธรรมะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นจริงธรรมะไม่ต้องอธิบายโดยเฉพาะด้วยสติสัมปชัญญะรู้สึกเป็นตัวธรรมชาติธรรมของศาสนามันคือตัวทานตัวศีลนั่นคือสมมติปรมัตถ์ นั้นเวลาศึกษาธรรมวิภาคหรือธรรมวิจารณ์หรือธรรมะที่เป็นข้อธรรมนั้นถ้าศึกษาไม่เป็นนะก็ คุณจะหลงทางทันทีเลย ถ้าศึกษาเป็นก็ศึกษากรรมฐานนั่นแหละธรรมะอยู่ที่กรรมฐานนั่นแหละแต่คุณต้องรู้ตัวกรรมฐานนะ กรรมฐานไม่ตัวกรรมของกูนะก็กูมาจากไหนไม่รู้มาเป็นกูมาเป็นกูแล้วกูยังไงต่อไปล่ะกูเป็นพุทธบริษัทกูดีเพราะกูมีกูเป็นกิเลสจะล่อแล้วต่อไปเนี่ยนี่ธรรมะเวลาหลวงพูดเนี่ยแล้วศึกษาธรรมะเวลาหลวงพ่อเทศแล้วคุณปฏิบัติเนี่ยหลวงพ่อจะกลายเป็นคนที่พูดไม่ตรงกับความเชื่อที่คุณเชื่อเพราะคุณเชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อฉันพูดธรรมะในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเพราะคุณไม่ได้เป็นนักปฏิบัติจริงคุณนักปฏิบัติมากกว่าถ้าคุณปฏิบัติธรรมจริงคุณต้องรู้ว่าธรรมะเป็นธรรมคุณ ธรรมะเป็นธาตุรู้เป็นตัวรู้เป็นตัวทานตัวศีลตัวสังขารธรรมธาตุรู้กุศลจิตไอ้นี่เขาเรียกตัวสติอินทรีย์ เมื่อธรรมะเป็นธรรมชาติของกุศลจิตสติอินทรีย์เป็นธรรมชาติสภาวธรรมแล้วคุณเป็นผู้รู้ธรรมคุณต้องลดทิฏฐิมานะเลิกหลงตัวเองแล้วมารู้ธรรมสัจจะคือความจริงดิซะ ความจริงเนี่ยดีมันอยู่ที่ชั่ว อ้าวมันเป็นยังไงก็รู้แล้วไงรู้อะไรรู้ธรรมะเพราะธรรมะมันไม่ชั่วธรรมะมันดี ดีมันอยู่ที่จิต จิตหนึ่งจิตหนึ่งคือกุศลจิตที่เป็นตัวอินทรีย์อินทรีย์เป็นติสมาธิสัมยารู้สึกเป็นตัวรู้ธาตุรู้ธาตุรู้จิตหนึ่งมันจึงเป็นธรรมภายใน ถ้าเราไม่เข้าใจธรรมะตรงนี้คุณลงไปหลงธรรมะที่คุณพูดคุณคิดกันเองกิเลสล่อหมดเลย ก็กรรมเรามาจากไหนไม่รู้เรามานั่งอวดรู้ธรรมะพระพุทธเจ้าจากเขียนกันมาอ่านกันมาท่องกันมารู้กันมาอ้างตำรากันมาตลอดทางแล้วก็ว่าตัวเองเป็นผู้เข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้ากรรมคุณมาจากไหนก็ยังไม่รู้เลยแล้วคุณเป็นคนคุณดีตรงไหนก็ยังไม่เข้าใจเลยดีที่ปั้นแต่งปรุงแต่งตัวเองดีเพราะตัวเองมีตัวเองเป็นกิเลสเองทั้งหมด กิเลสเราทั้งหมดที่เราทำขึ้นมาเองทั้งหมดเราปรุงแต่งขึ้นมาเองทั้งหมดนี่ศาสตร์ของสติที่ฉันกำลังพูดเพื่อให้คุณเข้าใจธรรมะภายในที่เป็นสังขารธรรมกุศลจิต เริ่มเปลี่ยนอีกแล้วพอพ่อวิจารณ์ธรรมะเวลาปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยลูกกรรมฐานเนี่ยมาเรื่องของกุศลจิตเข้าใจไว้เราจะเข้าใจตัวเราเอง อย่าไปรู้ธรรมะจะไม่รู้ตัวเองไม่ได้นี่เป็นเหตุผลเบื้องต้นที่ฉันพูดให้คุณเข้าใจธรรมะเวลาปฏิบัติคือกรรมฐาน เมื่อกรรมฐานเป็นสติสมาธิอินทรีย์แล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยธรรมะเนี่ยมันเรื่องของเราเข้าใจตัวธรรมะเราเข้าใจธรรมะเพื่อเข้าใจวิธีการละชั่วตัวเราด้วยความหลุดพ้น เรียนรู้ธรรมะเพื่อความหลุดพ้นอย่าไปหลงธรรมะที่เราปฏิบัติแล้วหลุดพ้นไม่ใช่เราต้องหลุดพ้นเรา เพราะเราก็เรียนรู้ธรรมะสายกลางเป็นกุศลจิตไม่ใช่ดีใช่ชั่ว ต้องรู้ตรงนี้ไว้เลยนะธรรมะไม่ใช่ตัวใครตัวใครนะธรรมะเป็นตัวรู้เป็นกุศลจิตสังขารธรรมเป็นตัวธรรมคุณก็นะนั้นธรรมะเนี่ยถ้าเราไปไม่เข้าใจเนี่ยมันจะหลงเลยพอหลงปั๊บสำคัญผิดเลยว่าเรารู้ธรรมะเราบรรลุธรรมะเราฆ่ากิเลสกิเลสล่อเลย วันนี้จะพูดธรรมะให้เราเข้าใจจากประสบการณ์หลวงพ่อถึงพ่อปฏิบัติโมทุกวันหนึ่งวันเนี้ย เรื่องสติสัมปชัญญะนี่แหละเรื่องกรรมฐานนี่แหละเรื่องสำคัญมากเลยมันประสบการณ์สายตรงทางจิตใจเราเองตัวธรรมะคือตัวจิตใจเราเองกรรมกูเองไม่ใช่ธรรมะธรรมโมขี้โมอะไรไม่ได้ทั้งนั้นมันกรรมของกูเลยละก็กรรมฐานก็กรรมของกูนั่นแหละกูมาจากไหนไม่รู้มาเป็นกูเอากูก็เป็นลูกคนกูเป็นผู้ชายกูลูกชายกูเป็นลูกหญิงกูเป็นคนลูกพ่อลูกแม่แล้วก็มีพี่มีน้องมาเป็นกูแล้วกูก็อย่างนั้นกูอย่างนี้กูเลยทุกข์แล้วกูมาใช้ศาสนาเพื่อปฏิบัติธรรมพ้นทุกข์แล้วกูก็มาศึกษาธรรมะเป็นตัวกูว่ากูรู้ธรรมะกูหมดกิเลสกูพ้นกิเลสได้เหมือนกูพ้นทุกข์แล้วไม่ใช่สักเรื่องเดียว เพราะตัวกูมันไม่เรื่องมันเรื่องจริงอะธรรมะมันเรื่องกูเข้าไปยึดมั่นถือมั่นตัวกูมาจากไหนไม่รู้เป็นกูเป็นกูเป็นลูกคนเนี่ยลูกคนมันจะดีตรงไหนมันชั่วตรงไหนก็ไปดูเอาไอ้ลูกคนน่ะ ลูกคนมันลูกเดรัจฉานลูกช้างลูกม้ามันก็ลูกเหมือนกันลูกคนมันจะดีจะชั่วที่ลูกมันนั่นแหละตรงนั้นไอ้ความเป็นคนก็เราพ่อแม่เราให้เราเกิดมาเป็นทุกข์พ่อแม่เราก็ทุกข์ดังนั้นธรรมสัจจะเนี่ยต้องค้นหาธรรมชาติธรรมนี้ได้ว่าจะพ้นทุกข์เป็นกันได้อย่างไร ไอ้ชาติคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันจะพ้นทุกข์ได้ยังไง พ่อมึงพ่อแม่เราพ่อแม่มึงพ่อแม่กูพ่อแม่เธอพ่อแม่ฉันพ่อแม่ท่านพ่อแม่คุณมันก็ทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นเกิดเป็นคนมันมีแต่ทุกข์แล้วเราจะพ้นทุกข์ไงก็ศึกษาธรรมะพุทธเจ้าจะเข้าใจ ตรงนี้แหละเหตุและผลของเราเอง หลวงพ่อก็ศึกษาธรรมะตรงนี้มาประสบการณ์ตัวเองจึงเอาสายกรรมฐานเป็นสรณะเริ่มใส่ในพระธรรมคือกรรมฐานเป็นสรณะก็จะเห็นตัวธรรมะตัวรู้นี้ขึ้นมา ตัวรู้เนี่ยมันเหมือนกับใหม่ๆเนี่ยมันรู้แบบเรามันขัดแย้งกับเราเราก็รู้ธรรมะก็รู้แต่เรารู้แล้วมันลุกมันหงุดหงิดงุนง่านเราอยากนิพพานเราอยากหมดกิเลสเราอยากสิ้นภพสิ้นชาติสุดท้ายเราก็รู้ไปรู้มันก็หงุดหงิดในกรรมฐานนั่นแหละ เพราะเราอยากหมดกิเลสนะเราอยากหมดกิเลสมีธรรมะแล้วกูอยากหมดกิเลสทันทีเลยกูรู้ธรรมะกูอยากหมดกิเลสทันทีเลยธรรมะเป็นอภิญญากูอยากรู้วิมุตตาทิฏฐิทิพยิธิอะไรกูอยากเก่งทันทีเลย ไม่พ้นทุกข์เลย หลวงพ่อเลยเงียบเหรอ นั่งเงียบๆไม่ต้องอยากได้อะไรเลยนั่งไปก็ทุกข์ทุกข์ทุกข์ก็ทนเอา นั่งไปชีวิตกูแม่งมีแต่ทุกข์กูก็ทนเอา ทนจะไม่รู้ทนยังไงไม่ได้ทนธรรมดานะทนต้องนึกถึงนุสตินะทนเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ทดแทนคุณศาสนาทดแทนคุณก็เสียสละเป็นทานบารมีปรมัตถภาวธรรมของกรรมเราคือกรรมฐาน ตรงนี้ต้องนึกให้เป็น ศรัทธาปัญญาทิฏฐิกรรมเราต้องนึกให้เป็นเรียกใช้ปัญญาศรัทธาเราให้เป็นทิฏฐิต้องใช้ให้เป็นเพราะเป็นหลักพุทธบูชานั่งไปทุกไปลูกคนไอชาติคนยังโอ้ยไอชาติคนนี่ปัญหามันเยอะ จะดับปัญหาก็ดับด้วยศรัทธาปัญญาเจ้าของคือนุสติ ถ้านั่งกรรมฐานที่นุสติเป็นไอชาติคนจะดับทุกข์ได้จริงๆเลยหลวงพ่อก็ใช้เหตุผลไอชาติคนมันคิดเหี้ยอะไรมันคิดให้มันถูกทางดิอนุสติพุทธานุสติธรรมาสังฆาธิราจคานุสติกรรมฐานกุศลจิตศรัทธาปัญญาทิฏฐินุสติกุศลจิตก็สติสมาธิเราให้ทานเรารักษาศีลปฏิบัติธรรมเรื่องสติจะเป็นทิฏฐิมานะไม่ได้มันจะต้องเป็นกุศลกับนุสตินะกุศลจิตธรรมะปรมัตถ์นี่ตรงนี้มันแล้วแต่ใครจะชำนาญอย่างไรก็แล้วแต่เขาหลวงพ่อแนวทางหลวงพ่อไว้อย่างนี้มันมาจากทานและศีลพอมานั่งกรรมฐานปั๊บจะเป็นตัวตนไม่ได้แล้วต้องมนุสติตัวเดียวไอ้นุสติเนี่ยเป็นตัวจิตเราต้องเข้าใจในการชำนาญเดินสติเดียวกับศรัทธาปัญญาทิฏฐิเรากุศลจิตถ้าเข้าใจแล้วมันจะเหมือนกับว่าจิตเราคล้อยตามกระแส